สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสาวสุดงงทำโรงทานเลี้ยงชาวบ้านเจอคนตะโกนด่าได้ของไม่คุ้มค่ารถเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมากในโลกออนไลน์หลังจากที่แม่ค้าออนไลน์ชื่อดังอย่างแม่ตั๊กกรกนกได้เปิดโรงทานอาหารและมอบเงินสดให้กับชาวบ้านในซอยเนื่องในวันเกิดลูกสาวแต่กลับเจอเหตุการณ์สุดงงและเสียความรู้สึกเป็นอย่างมากเมื่อเจอกลุ่มคนปริศนามาโวยวายหน้าบ้านพฤติกรรมของคนกลุ่มดังกล่าวอ้างว่าเหมารถมาจากต่างจังหวัดเพื่อมาเอาของบริจาคและเงินสดแต่กลับได้ของน้อยและได้ไม่คุ้มค่ารถจะขอเงินเพื่อเป็นค่ารถกลับบ้านและส่งเสียงเอะอะโวยวายสร้างความเดือดร้อนให้กับบ้านตรงข้ามหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้แม่ตั๊กถึงกับร่ำไห้บอกว่าเราประกาศบอกจะเลี้ยงคนในซอยรามอินทรา65ส่วนคนที่อยู่ไกลให้รอในไลฟ์ทำบุญมานานเพิ่งเคยเจอคนแบบนี้และอาหารเราก็แจกเสร็จหมดแล้วเราจ่ายค่าอาหารไปหลายหมื่นแจกเงินคนชราอีกหลายพันเจอเหตุการณ์แบบนี้มาเอาของโรงทานแต่พอได้ของที่ไม่ต้องการกลับโวยวายด่าเราเสียหายรู้สึกเสียใจมากทั้งนี้เบียร์สามีแม่ตั๊กได้ออกไปคุยกับคนกลุ่มนั้นว่าเราเจตนาดีวันนี้วันเกิดลูกทำบุญมาเจอแบบนี้เราทำงานสุจริตแต่พอเราช่วยไม่ได้ทุกคนเราแค่มาแบ่งปันถ้าผมไปโกงหรือไปทำอะไรไม่ดีค่อยมาโวยวายขอขอบคุณข้อมูลจาก mumkhao ขอบคุณค่ะ